เกมวันพีซเล่นจนเบื่อแล้ว มาเล่นเกมนี้บ้างดีกว่า เบาเสียงเลยเบาเสียง บึบ แมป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 จะขับอะไรกันนักหนาปึ๊บ โอ้ my god โอ้ my god พี่ครับ โอ้โห ชน game over ดูดู ขับกันเยอะขนาดนี้ ผมรีบรีบรีบปัด แซงทางโค้งแซงทางโค้ง รีบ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 แซงทางโค้งแซงทางโค้งรีบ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 โอ้โห โอ้ my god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  โอ้ขับรถเร็วกันมากโอ้โห จิ้มตูด โดนจิ้มตูดอย่างง่ายๆเลย เอาใหม่เข้าใหม่เอาใหม่ ปุ๊บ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 โอ้โห น่าชนนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะเล่นเกมนี้จะเล่นเกมนี้ออกออก เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ครับพี่น้องเริ่มใหม่ <coughs> รอโหลดเกมใหม่ดีกว่าเอามาแล้วมาแล้ว ดึบโอ้โอ้ไป <laughs> What the fuck อะไรฮะ คืออะไรเนี่ย What the hell มือลั่นมือลั่นโทษทีมือลั่น เอิม แถวบ้านเรียกปาดแถวบ้านเรียกปาดโอ้ ปาดที่ไหนชนกันละ ชนกันซะแล้ว เฮ้ย เย้ พอนะครับ